ผมเลือกครับ ผมเลือกอิงฟ้ายอมรับว่าเลือกนะเพราะฉะนั้นอย่าใช้คำว่าล็อก โดยปกติแล้วเนี่ยเวทีแกรนด์ไม่เหมือนเวทีคนอื่น คะแนนเริ่มตั้งแต่เข้ากอง พี่เลี้ยงทุกคนรอบตัวเรา ลูกน้องผมทุกคน production ก็คือส่วนหนึ่งของคณะกรรมการ แต่สุดท้ายเนี่ยผมเนี่ยจะอยู่กับน้องจริง ๆ ทุกวัน โดยที่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่ผมอะจะพยายามซึมซับทุกอย่าง ต้องยอมรับนะครับว่าผมหาคนที่ ready to work อิงฟ้ามาในจังหวะที่ถูกเวลา อิงฟ้าสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ สามารถร้องเพลงได้ สามารถใช้ชีวิตที่โลดโผนมาจากเด็กที่ยากจนมาก ๆ ไม่มีข้าวจะกิน มาจากเด็กที่คุณพ่อเสียชีวิตกระทันหันนะครับ แล้วน้องก็สู้ชีวิตมาในทุกรูปแบบบางคนบอกว่า ผมเห็นกับ business ผมถามตรงๆนะครับว่าจะให้องค์กรเราจนเหรอครับ ก็คือเรามี Product เรามีแบรนด์ และใครล่ะที่จะ carry แบรนด์ของเราทำให้แบรนด์ของเรา มีความมั่นคงและเติบโต